สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายก้านกล้วยนะคะ มาดูอึ่งอ่างน้อย อยู่ใน อยู่ในอ่างแม่ <laughs> ถูกใจตัวน้อยๆเลยนะคะ ยามเย็นๆบ่ายเล่นน้ำกัน จะไปไหนจะไปไหนเพชร <laughs> มุดน้ำหน่อยวะ
นอนได้ไหมนี่
นอนลงเร็วนอนลงเร็วเอามุดน้ำหน่อยวะลูก น้ำเปิดเท่าไรก็ไม่เต็มถังสักทีแม่ ขอให้เขากินน้ำก่อนครับ ยังไม่อยากเล่นครับ กินน้ำก่อนครับผม
เล่นด้วยเล่นด้วย
เอาเอาเอานอนลงนอนลงจะไปไหนจะไปไหน
เดี๋ยวหลังจะนอนเล่นเลย โอ้ย
<laughs> เอาลงแล้วนอนลงแล้ว โอ้ยดูขาหลังดูขาหลัง ดูดูดูถีบอ่าง
เสียงอะไรท้องอืด พี่ชายห้ามอีกแขนน้อง เดี๋ยว เอาเก็บมาเลย
เอาเก็บเก็บให้พ่อเก็บสายยางให้พ่อเออเอา
เปียกเปียกเปียก
กินให้อิ่มกินให้อิ่ม ดูท่าแม่ดูท่า
อ้าว
ดูท่าถีบยางจะได้กี่วันเนาะอ่างนี้
นอนนอนลงเร็ว นอนลงเร็ว
ขอบคุณนะคะกราบขอบพระคุณอ่างนะคะสำหรับ
เก็บนอนเร็ว
อ่างให้น้องเพชรนะคะ
จากแม่แอนครับผม
ของขวัญวันเกิดสำหรับแม่แอนนะคะ แม่อึ่งน้อยอยู่ในอ่างแล้ว <laughs> ดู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  ลุ้นลุ้นลุ้น อยากออกยังงงๆอยู่ เพราะว่าวันนี้อากาศเย็นนะคะ แม่ยังไม่อยากเล่นน้ำเท่าไหร่นะคะ อากาศหนาวๆอยู่นะคะ ดูขาดูขา จะได้กี่วันเนาะเพชร ยังสายยาง <laughs>
ครับขอบคุณแม่แอนมากมากครับผมนะสำหรับ เดี๋ยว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 ลูก ไม่ออกแล้วไม่ออกแล้วอยากออก
เอาจะออกแล้วจะออกแล้วเอาเอา
เดี๋ยว เพชรถอยก่อนถอยก่อนให้แม่ชมก่อนเร็ว
เอา จะออกจะออก โอ
โอ้ย้
ย
พี่การบอกพี่การอยู่ขาน้องเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่การบอกว่าเพชรเจ้าได้อะไรเพชร
เดี๋ยว
เอานอนลงเร็ว
ยังเก้าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน วันนี้อากาศหนาวมากครับอยู่สุรินทร์
ไม่อยากอาบเด็กน้อยไม่อยากอาบน้ำแม่ดูทำดูทำโอ้ยโอ้ย
ดูดูดูพี่การดูเราพี่การดู
อากาศหนาวครับพ่อผมไม่อยากอาบน้ำพ่อ
เดี๋ยว อากาศหนาวครับผม
โอ้ยดูทำ
เดี๋ยวเพชรเดี๋ยวก่อน
ผมยังไม่อยากอาบพ่อดู
เดี๋ยว ไป
จะได้กี่วันเนาะเพชร
เดี๋ยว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 เด็กดื้อเลย
ให้ถึงอาทิตย์เด้อลูกฮะ จะได้ ดูดู
นี่ของขวัญจากคุณแม่แอนครับขอบคุณมากครับแม่แอนนะครับถังน้ำดูดูหนีแล้วหนีแล้ว
ดูดูดูหนีหนีเนี่ย
เดี๋ยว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 เพชรเพชร
ไม่อยากอาบไม่อยากอาบมันหนาวป้อ
มันหนาวมันหนาววันนี้หนาวก็ช่างเล่น
ไอ้ป้อผมมันหนาวครับป้อ
ก่อน ไม่ไม่หนูเดี๋ยวเดี๋ยวเพชร
โอ้ยดู
เพชร เพชรเดี๋ยวก่อนไม่ได้แล้วนอนลงเร็ว เออนอนเล่นก่อน
ดูดู
เพชรนอนลงก่อนเดี๋ยวเพชรถอยก่อน
เอา เอา เอา
ไม่อยู่แล้วโอ้อ่าอ่าคิดถึงพี่คิดถึงพี่ไปไปไป
ไปแล้ว ไปแล้วโอ้ย
หาพี่กัน
โอ้ยบอกว่าพ่อให้ผมอาบน้ำพี่
โอ
ไป้แล้วไปแล้วพองแล้วเป็น โอ้ย โอ้ย มันหนาวพ่อบังคับให้ผมอาบน้ำไม่เป็นเป็นบอกพี่การก่อน
พี่กันกินน้ำกันเร็ว